จะปฏิเสธได้ยังไงว่าประเทศนี้มันไม่ใช่เผด็จการ ก็การปฏิบัติตัวของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าไล่แต่จับคนคิดต่าง คุกคามแต่คนคิดต่างนะ ถ้าเป็นฝ่าย ที่ติ่งรัฐบาลอย่างไอ้กลุ่มของยายอุกับไอ้ หมอวรงค์เนี่ย ไม่โดนทั้งๆนี้ก็ ทำม็อบเหมือนกันผิดม.116 เหมือนกันยุยงปลุกปั้นแล้วก็ชุมนุมเกิน10คนเหมือนกันแต่ไม่โดนนะที่ประชาชนปลดแอกอ่ะเขาขึ้นไปปราศัย โดนกันเป็นแถบๆนะ ปากก็บอกว่า ชุมนุมได้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายแต่พอจัดกิจกรรมปุ๊บ ก็โดนหมายเรียกโดนคดีกันตาระนาวเลยอ่ะพูดง่ายฮะ ทำไมเหรอไอ้กลุ่มไอ้ม็อบฟันปลอมเนี่ย มันไม่ใช่คนเหรอมันถึงไม่โดนคดีอ่ะ อ๋อมันคงจะเป็นผู้ประเภทสัตว์ต่างๆอย่างเช่นมีเหี้ยบ้างมีหมาบ้างแล้วก็มีควายบ้างที่โดนจูงไปนั่งเสลอฟังไม่กี่คนฟังจิ้งหรีดคลิกคลิกคลิกอยู่บนเวทีอ่ะ มันถึงไม่โดนคดีไงแต่กับคนของประชาชนปลดแอกเนี่ย โดนเต็มๆยัง ช่างศักดิ์ที่เชียงใหม่เนี่ยไปชูนิ้วควยให้กับประยุทธ์เนี่ย โดนคุกคามถึงบ้านไปตรวจบอกว่ามีสารเสพติดก็ไม่เจอตรวจฉี่ก็ไม่เจอนะ สรุปแล้วก็ไปเจอ อะไรนะ กัญชาที่บ้านแล้วสูบกัญชาก็จับไปปรับนะตอนแรกจะเอา 50,000 พอดีก็ลดลงมาก็เหลือ 20,000 จับไปปรับอย่างนั้นนะก็คือไปคุกคามเขาเฉยๆอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ แต่กับฝ่ายตัวเองนี่เงียบ นะแต่ทีนี้ถามว่าอะไรที่มันเริ่มชัดเจนว่าประเทศไทยอ่ะคือเผด็จการ อย่างไอเด็กปลดแอกนั่นน่ะ มันก็ไลฟ์สดชัดเจนเลยนะว่ามันคือเผด็จการเพราะมันบอกว่าพูดซ้ำไปซ้ำมาว่า เผด็จการจงเจริญประชาธิปไตยจงพินาศซ้ำไปซ้ำมา ทีนี้มีคนไปถามหมอวรงค์ว่านี่คือจุดยืนหรือเปล่าหมอวรงค์นี่ปฏิเสธอย่างไวเลยนะ ไอสัตว์เนี่ยปฏิเสธอย่างไวเลย บอกไม่รู้จักน้องไม่ได้อยู่ในกลุ่มนะแล้วก็บอกว่าเขาคงเป็นเด็กอย่างนั้นอย่างนี้ ยัดเยียดเขาแบบว่าเป็นคนนอกทันทีเลยเพราะตอนนั้นตอนที่ขึ้น เวทีอะไรนะ ไทยภักดีอะไรเงี้ย กอดกันถ่ายรูปชมเชยน้องเขาตอนนั้นนะดีจังเลยพอน้องเขาหลุดออกมาเนี่ยเกี่ยวกับตัวเองเป็นเผด็จการเนี่ย โอ้เทอย่างไวเลยเหี้ยไหมล่ะเป็นไงอ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าพวกตอแหล ทำไมพวก กลุ่มพวกนี้ทำไมไม่โดนคดีก็ไม่เข้าใจ ทั้งที่กลุ่มของประชาชนปลดแอกเนี่ยเขาแค่เรียกร้อง เพื่อให้มีความเท่าเทียมกันเรียกร้องให้มีการแก้ไข มันสร้างความอะไรนะยุยงปลุกปั้นตรงไหนวะฮะ มันสร้างความแตกแยกตรงไหนมันคือข้อเรียกร้องนะเหมือนกับการยื่นข้อเสนอนะมันแตกแยกกันตรงไหนวะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับไอ้กลุ่มฟันปลอมเนี่ย ของไอ้ยุกับหมอวรงค์เนี่ย ตัวนี้ยิ่งแบบว่ายุยงปลุกปั้นเพราะอะไรมันยัดเยียดคำว่าชังชาติให้กับคนอื่นแล้วยกตัวเองเป็นคนปกป้องสถาบันคำก็สถาบันสองคำก็สถาบัน ไอ้คนนั้นไม่รักชาติไอ้คนนั้นน่ะ อย่างนั้นอย่างนี้นี่คือสร้างความแตกแยกเพราะยัดเยียด เรื่องอื่นผลักคนอื่นให้เป็นอย่างอื่นตรงข้ามกับตัวเอง นี่คือชัดเจนกว่าของกลุ่มประชาชนปลดแอกอีกขอบอก นะ ยังไม่โดนเพราะอะไรก็ประเทศนี้มันเป็นเผด็จการไง มันต้องเลียมันต้องแบบว่าท็อปบูทน่ะเลียแบบส้นตีนบูทน่ะมันถึงจะอยู่ได้ไม่โดนอะไรนะต่อให้พวก กลุ่มฟันปลอมเนี่ยมันทำกิจกรรมอยู่10 รอบมันก็ไม่โดนหรอกขอบอกให้ ไม่แน่นะหลังจากกูพูดวันนี้ มันอาจจะทำกระแดะเป็น โดนจับก็ได้อะไรเงี้ยพวกสร้างภาพเก่งเนี่ยมาดูกันและกันอะไรเงี้ยแต่มันไม่โดนหรอกเชื่อกูเนี่ย มันไม่โดนหรอกพวกกระแดะตอแหลเนี่ยแล้วก็มี วีระสมคิดคุณวีระสมคิดก็ได้บอกว่าการจัดตั้งม็อบของไทยภักดีเนี่ยพวกฟันปลอมเนี่ย ใช้งบประมาณถึง10 ล้านแต่ว่าขนุนมองจากยอดคนมาเนี่ยขนุนว่านะ ถ้าใช้เงินจำนวน10 ล้านจริงเนี่ย ขนุนว่าแกนนำแดกหมดแล้วอะนะเพราะดูลักษณะคนมาเนี่ยคงใช้งบไม่ถึง1 ล้านบาทมั้งอะไรเงี้ย จ้างมาเหรอจ้างมาคงไม่ถึง1 ล้านบาทหรอกอะไรเงี้ย หรือว่ามาด้วยใจมาด้วยใจยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าบอกว่างบ10 ล้าน ก็ไม่แน่นะก็ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วกันเอาเป็นว่าสรุปแล้วประเทศกูเนี่ยมันก็เผด็จการนั่นแหละเพราะมันก็ชัดเจนนะ เพราะว่าการไล่กำจัดคนคิดต่างนี่ชัดเจนคุกคามคนคิดต่างชัดเจนแต่ว่าอีกฝ่ายตัวเองเนี่ย ลอยหน้าลอยตาสบายเลยฮะ พูดทำแบบว่าเหมือนกับคนไทยมันโง่เนี่ยฮะ มีแต่พวกมึงอะโง่พวกกูไม่ได้โง่ขอบอก